แม่คะ
อะไรคะลูก
หนูอยากเจาะหูเหมือนแม่ค่ะ
อยากเจาะหูแบบนี้เหรอ ไม่กลัวเจ็บเหรอ เจ็บนะ
เจ็บค่ะเจ็บ
เจ็บนะ
เจ็บเจ็บ
ทำได้หรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เพราะว่าแม่อะเอายาหม่องอะทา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 จนหูมันร้อนมากจนหูชาน่ะ แล้วก็เอาเข็มอะจิ้มลงไป แล้วกดกึ๊ดเจ็บมาก
เจ็บไหม ไม่เห็นเธอได้ยังไง
เจ็บมาก
ไม่เห็นเธอได้ยังไง
นายก็ร้องเจ็บ
หนูไม่เห็นแม่เจาะหูเลย
เอ้าหนูจะเห็นได้ไงแม่เจาะตั้งแต่แม่เป็นสาวๆอ่ะรู้จักไหมตอนสาวๆอ่ะ
ไม่
เจาะตั้งแต่ตอนเป็นสาวๆนู่น ก็เลยไม่เจาะหูให้ลูกสักคน โตแล้วไปเจาะเอาเอง เข้าใจจบนะ